ฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับเป็นลีกพระรองนะครับเราย้อนกลับไปดูบรรยากาศกันนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือการพบกันระหว่างทีมเจ้าบ้านแกลนอันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับเจอกับแพร่ยูไนเต็ดไปติดตามกันครับ
การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 ฤดูกาล 2020 นะครับแกลนอันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับก็เปิดบ้านรับการเยือนแพร่ยูไนเต็ดนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองครับสีส้มครับเจ้าถิ่นครับจากซ้ายไปขวา เกมนี้เล่นกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองครับก่อนหน้านั้นก็มีฝนตกลงมาครับ ผู้รักษาประตูของแพร่ครับขึ้นเกมมาทางด้านซ้าย เปิดมาครับบอลฉลับกับพื้นดักไว้ได้ครับแนวรับของระนอง ตรงกลางครับ ทำชิ่งมา ซ้ายโยกมาข้างหน้าติดแนวรับมาบวกกันแล้วครับยังได้ครับระนองยิงติดบล็อกแล้วผู้เล่นของระนองครับดึงเข้าขวามาซ้ายครับโอ้โห ถูกทำฟาวไปก่อนครับ ก่อนจะมีโอกาสได้จบได้ยิงครับลูกนี้ ลูกฟรีคิกของทีมเจ้าบ้านครับนอกกรอบ เขตโทษ เอาละครับได้ลุ้นครับ ผู้รักษาประตูของแพร่ครับ สั่งกำแพงครับ ลุ้นจังหวะนี้เลยครับลูกฟรีคิก แฟนฟุตบอลมาชมมาเชียร์ค่อนข้างเยอะนะครับเกมในบ้านของระนองยูไนเต็ด เท้าซ้ายครับ ยิงโอ้โห ว่า ถ้าต่ำกว่านี้นิดนึงครับ ลุ้นกับผู้รักษาประตูของแพร่ยูไนเต็ดครับ โอกาสป้องกันได้หรือไม่ ยัง0-0ครับดูภาพช้านี่ครับเท้าซ้ายยิงโอ้โห ได้แค่มองครับผู้รักษาประตูของทีมเยือน ลูก ฟรีคิกอีกครั้งครับของทีมเจ้าบ้านครับ สีส้มจากซ้ายไปขวาเปิดออกมาทางด้านซ้ายยังมงเคลียร์ทิ้งออกมาครับแต่ก็ยังไม่พ้น ตัวริมเส้นครับตามประกบนั่นโยกลูกนี้ก็บอลออกไปแล้วครับ ยัง0-0ครับ ในเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ ทดการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเนี่ยออกไป3นาที ผู้รักษาประตูของแพร่เนี่ยก็ดึงจังหวะครับในช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้ว โอกาสนั้นมีนะครับแพร่ยูไนเต็ด เพราะว่า ยื้อมาถึงตรงนี้ก็ยัง0-0 บอลของแพร่ครับ มาทางด้านซ้าย มีตัวประกบมาชะลอนี่2คนครับดึงเข้าซ้ายซ้ายเปิดมาครับเอาละครับ ดีดให้ไม่ดีครับ ระนองหวดทิ้งออกมาครับผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดหมดเวลาของครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่0-0ครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก2 2020 นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งครับในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับเกมนี้ครับ วันนี้แฟนฟุตบอลของเจ้าถิ่นเข้ามาชมค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็เป็นสีสันฟุตบอลใต้นะครับ ระดับไทยลีก2อีกหนึ่งทีมครับที่พยายามที่จะ ขยับขึ้นสู่ไทยลีก1ระนองยูไนเต็ด ประธานสโมสรก็สจ.แดงครับ มาครึ่งหลังครับ เริ่มคึกคักแล้วครับ ทิ้งมาซ้ายโอ้โห สวยครับจังหวะนี้หานะครับ ซ้ายซ้ายสุดได้เปิดมาครับ ยังดักไว้ได้ ระนอง เอาละครับบอลของระนองต่อเนื่องครับ เปิดยกมาครับยังมงเคลียร์ทิ้งออกไป แพร่ยูไนเต็ดครับเอาละครับจังหวะสวนกลับแล้วครับทิ้งมาข้างหน้าโอ้โหติดแนวรับยังได้ครับแถว2ของแพร่มายกหนีมาได้แต่ยังไม่พ้นครับแพร่แต่อีกครั้งหนึ่ง ดีดไม่ดีครับ ระนองเกี่ยวมาได้ครับทางด้านซ้าย ขึ้นเกมทางด้านซ้ายครับระนองยูไนเต็ด ส่งสัญญาณบอกเพื่อนครับเปิดมาเลย เปิดมาครับข้างหน้าตามสั่งโดนหวดมา กองหลังของแพร่ยูไนเต็ด ขยับอีกแล้วครับ เปิดยาวครับลูกนี้ลุ้นเลยครับมา เอาแล้วครับโอ้โหเกี่ยวมาได้ครับไม่ฟาว จังหวะสวนมาทางด้านซ้ายครับระนองแต่ เหลือบมองตัวไหนครับ ริมเส้น คืนย้อนกลับมา ตรงกลางครับ เรียกเอาบอลแทงมาตรงกลางไม่ได้ครับโอ้โหเอาครับไม่ฟาว ไม่ฟาวครับโอ้โหเสียจังหวะครับจังหวะนี้ ยังแย่งกันอยู่ครับบอลของแพร่ยูไนเต็ด มองด้านในแล้วครับ เปิดเข้าด้านในไม่ได้ครับ บอลยังเป็นของระนอง ตักมาครับจังหวะนี้มงเคลียร์ ตัวที่สองนี่เป็นแพร่ยูไนเต็ด เอาละครับยังได้ครับแพร่ยูไนเต็ดครับค่อยๆขยับ มีมาดัก2คนครับแล้วก็โยนตัดมาครับมง เคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ ลูกกลางอากาศ ดีดมาครับแล้วโยกมาครับไม่ผ่านครับระนองสวนตูมเดียวครับออกมาแล้วบอลทางด้านซ้ายครับโอ้โห เร็วแรงด้วยครับ ดีดเข้ามาด้านใน รอเพื่อนครับ เกมของระนองครับในแดนของแพร่เปิดมาครับบอลโด่ง แล้วออกมาทางด้านขวาโยกมาครับ หาครับคืนมาเข้าซ้ายซ้ายได้จริงครับลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ตัวสุดท้ายครับที่เปิดมาให้นะครับแล้วก็คืนกลับมาเข้าเท้าซ้ายของ อารีบาร่าครับ โอ้ลูกนี้มันฉลับด้วยนะครับฉลับผู้เล่นของแพร่ยูไนเต็ดครับ โอ้ก็รับ นะครับ1-0นะครับ นี่ครับแฟนๆของทางด้านระนองยูไนเต็ด เฮครั้งที่1ดูครับตัวสุดท้ายนี่ครับ เก็บได้ครับเหลือบมองเห็นอาลีบาร่าครับเข้าซ้ายเลยครับโอ้โห เสด็จจริงๆครับดูครับไปฉลับผู้เล่นที่คุมเส้นอยู่นะครับ เอาละครับ 1-0 เปิดมาทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้ โอ้โหลุยได้มันจริงๆยิงติดบล็อกแล้ว คืนมาเข้าขวาจริงเรียบร้อยครับโอ้โหประตูที่2ของเจ้าถิ่นครับ นิ่งเหลือเกินครับโชคชัยสุขเทศครับยิงลูกนี้ โอ้โห2-0ครับ ระนองยูไนเต็ดเอาละครับ มี2ประตูแต่ว่าแพร่ยังไม่ยอมครับเข้าขวาเปิดมาได้โป้งครับลูกนี้โอ้โห เป็นประตูไล่มาเป็น1-2ครับ สุดยอดจริงๆครับแพร่ยูไนเต็ด เอาละครับมีลุ้นครับในถิ่นของแกลนอันดามันระนองยูไนเต็ดครับ ผลมงนี้เป็น เวริตันสมิธครับบอลข้ามมาทางด้านขวา เปิดมาครับ ระนองโอ้โหชนเสาแล้วเข้าซ้ายจริงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห อาลีบาล่านะครับซัดลูกนี้ บอลขึ้นมาทางด้านซ้ายครับแพร่ยูไนเต็ด ยังมีเวลาครับ ดวลกันมันมากครับ แพร่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน ระนองครับเจ้าถิ่นสวนกลับมาหนีมาได้ครับเข้ามาตรงกลาง แล้วครับลูกนี้จบเหมือนกันครับโอ้โห ตรงตัวผู้รักษาประตูของแพร่ยูไนเต็ด เกมรุกอีกครั้งครับแพร่ยูไนเต็ด ทดการแข่งขันออกไป5 นาทีครับ ลึกมาครับในแดนของทีมเยือน รีบแล้วครับ ขึ้นเกมทางด้านซ้าย ครับแพร่ยูไนเต็ดยังได้ครับในแดนของระนองข้ามมาขวาโดนหวดทิ้งออกไปยังได้ครับแดนกลางของแพร่ยูไนเต็ดแล้ว เปิดมาขวามาไปติดครับ ดักไว้ได้ครับผู้เล่นของระนองครับหวดทิ้งออกมา ก็ยังไม่พ้นครับสวนกลับไป ยังได้ครับระนองเก็บได้ดีดมาครับเกมรุกของระนองบ้างครับข้ามมาครับจังหวะนี้ข้ามมาแล้วลูกนี้บวกกันโอ้โห แล้วจังหวะนี้ครับแล้วเมื่อต้องออกมาเล่นครับแล้วผู้ตัดสินหยุดเกมแล้วด้วยครับ ไปฟาวเสียก่อนครับผู้เล่นของระนองแต่ครับ ดึงเวลานะครับผู้เล่นของระนอง แพร่เนี่ยต้องรีบครับ ตามหลัง 1-2 ขึ้นเกมมาซ้ายเอาแล้วครับมีโอกาสครับ ช่วงท้ายจริงๆ แล้วเปิดข้ามมาครับติดบล็อก ไม่ได้ครับ เป็นบอลของระนอง แล้วมาครับจังหวะนี้ระนอง ซ้าย ดึงจังหวะครับโยกมาแล้วก็ผู้ตัดสินก็ปนวิดหมดเวลาของครึ่งเวลาหลังครับ แกลนอันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับก็เฉือนชนะแพร่ยูไนเต็ดไป2-1ครับ ประตูแรกประตูที่2นี่ ไล่กันมาติดๆเลยนะครับ ก่อนที่แพร่ยูไนเต็ดครับจะมายิง ประตูตีไข่แตกนะครับก็เกือบจะทำได้นะครับสำหรับแพร่ยูไนเต็ดนะครับ ในเกมนี้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 ฤดูกาล 2020
ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับช่อง BG Channel นะครับที่เอื้อเฟื้อภาพนะครับเป็นต้นแบบนะครับให้กับน้องๆระดับเยาวชนได้ศึกษาและประชาชนได้ดูเกมมันๆเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเอาละครับหมดเวลาหมดแล้วนะครับกับรายการลุยขอบสนามคุณพิเชาไปแล้วครับ
ผู้เล่นบอล
เย
สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป
้
กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ